สวัสดีเพื่อนๆป้าเนยจากฝั่งฟินแลนด์ค่ะ จะมาสวนนะคะ จะมาเก็บผักเนาะ จะมาเก็บผักมารดผักเลย แวะเอาดอกไม้มาฝากเพื่อนๆนะคะ รู้ดอกอะไรคะไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน เห็นเขาอยู่ที่นี่มา10 กว่าปีแล้วค่ะ งามงาม ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นหอมเลย เนยจำได้เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว เขายังต้นเล็กๆป้าเนยมาปีแรกๆนะ ตอนเขาบานแบบนี้ ตอนเขาบานแบบนี้ตอนนั้นป้าเนยจำได้ว่าป้าเนยได้มาแล้วยังไม่ถึงปีแต่คิดถึงบ้านมาก แล้วพอเห็นดอกอันนี้บานตอนจำได้เลยความรู้สึก ตอนนั้นอยากกลับบ้าน แต่ว่ามาปีแรกยังกลับไม่ได้บ่มีเงินล่ะ <laughs> เพราะมากัน3คนแม่ลูกอ่ะ ค่าตั๋วมันก็แพงช่วงนั้นค่าตั๋วแพงมากเลยนะคะ ผิดกับทุกวันนี้ที่ถูกลงนะ ทุกวันนี้ค่าตั๋วถูกลงนะป้าเนยว่านะ หรือว่าเราไม่รู้จักซื้อก็ไม่รู้นะ โอ้ดูค่ะมันงามมันงาม โอ้ยผู้ใดมาถ่ายอย่างอันพรีเวดดิ้งพรีเวดดิ้งเนี่ยนั่นน่ะ ผู้ใดสิแต่งงานมาถ่ายแหมนี่น่ะ งามหลาย อะไรก็ชื่นชมเขาอยู่นี่แหละ จะไปถึงสวนไหมเนี่ย อันนี้อยู่ข้างสวนนี่แหละค่ะ ข้างสวนป้าเนยนี่แหละ มันเป็นที่สาธารณะที่เขาเรียกอะไรสวนหย่อมสวนหย่อมเนาะบ้านเรา เนี่ย ไว้ออกเดินออกกำลังกาย โอเคค่ะ ไปสวนไปสวน โอ้ย ตกใจเสียงนกพามาแอบถ่ายดอกไม้เพื่อนบ้านนะคะ <laughs> ของคุณลุงข้างแปลงเนี่ย แกปลูกแต่ดอกไม้ค่ะ คนฟินเขาไม่ค่อยกินผักนะ ปลูกดอกไม้ชื่นชมเล่นนะ สารพัดดอกไม้แกรู้ด้วยนะว่า ต้องปลูกอะไรตรงไหนแกปลูกมานานแล้วนะ ปลูกอะไรตรงไหน บานเวลาไหนตัดลงตัดลงแล้วอันไหนขึ้นมา หนาแน่นไปหมดนะคะมีทุกฤดูกาลเลยทีเดียว อันนี้ดอกอะไรคะหัวใจสลาย อันนี้เขาเรียกดอกหัวใจสลายนะเพราะว่ามันแหวกตรงกลางเนี่ย ถ้าแปลจากภาษาฟินนะคะ ชื่อดอกหัวใจสลาย ชื่อไม่ค่อยน่าปลูกเลยนะ พามาสวน จะมาเก็บผักแต่ แวะดูดอกไม้ชมนกชมไม้ไปเรื่อย ดูค่ะดูสีขาวก็มีนะดอกหัวใจสลายนะ สีขาวเพิ่งเห็นปีนี้นะคะนี่ ลุงเพิ่งเอามาปลูกนะ อันนั้นดอกอย่าลืมฉันขาวๆเล็กๆเนี่ยโรยไปแล้วค่ะ ร่วงหล่นร่วงโรยไปแล้ว นี่นะคะเรดิชของป่า อันนี้พันหัวแบบนี้ค่ะหัวยาวๆยังไม่เคยกินเลยนะคะแต่ว่า เราถอนไปบ้างแล้วนะ เห็นบ่ขาเนี่ยเห็นบ่ รสชาติจะเป็นยังไงนะ วันนั้นป้าเขาถอนไปแต่ว่า ป้าเนยยังไม่ได้ชิมเลย ก็ขึ้นมาแบบ ไม่ค่อยจะสมประกอบสักเท่าไหร่เนาะ เรดิชพันธุ์นี้ก็ยังไม่เคยกินเหมือนกัน เลตติสีเหรอภาษาฟินเรียกอะไร เลตติสี ไม่รู้เขายังจะโตได้อีกไหมคะนี่ ยังมีหัวที่ยังไม่โตก็มีนะ เราจะเก็บไว้หรือว่าเราจะถอนทั้งหมดนะ เนี่ยค่ะพวกนี้ยังไม่โตเลยนะ เก็บไว้หรือเปล่านะ แต่พวกนี้โตแล้ว เขาโตได้แค่นี้ละมั้งคะนี่เพราะว่า ป้าเนยก็ไม่ได้ใส่เคมีอะไรนะคะ ใส่แค่ขี้ไก่เขาก็คงจะโตได้ประมาณนี้แล้วนะ แล้วก็จะเก็บออกแล้วก็จะเอาแปรงหว่านผักชีค่ะ หว่านผักชีไว้กิน <laughs> บางหัวก็ไม่สมประกอบเนาะ จะเก็บทั้งหมดเลยดีไหม ตรงไหนที่เขาเบียดเบียดกันนะเขาก็ไม่มีหัวเนาะ อันนี้อีกพันหนึ่งค่ะนี่หัวกลมๆ รสชาติก็ไม่ใกล้เคียงค่ะ ไม่แตกต่างกันมาก เดี๋ยวป้าเนย ลงเขาแล้วก็ไม่ถอนเขาให้มัน ไม่ว่าเห็นต่างนะไม่ใส่ระยะให้เขา อุ้ยหัวนี้แตก รดน้ำเยอะหรือเปล่าแตกเลยทีเดียว หรือว่าอากาศร้อน แล้วเขาโต เร็วมากค่ะ แก่ไปแล้ว เห็นป้าเขาบอกว่าแค่20 วันหรือ20 วันเศษๆอันนี้เป็นเดือนแล้วค่ะนี่ เดือนแล้วเนี่ยป้าเนยต้องถอนออกให้หมดเลย จะปลูกไม่กินอะไร ไม่มีเวลากินค่ะ <laughs> มีแต่เวลาปลูก ไม่มีเวลากินคืออะไร เก็บเก็บค่ะเก็บ เอาไปแกงส้มเนาะแกงส้มหรือแกงจืด หรือกินกับน้ำพริกก็ว่าไป นี่ค่ะดู ลูกน่ารักกระจุ้มกระจิ้ม เลดีดเลดีด ลิปติสีลิปติสี คนฟินเขาเรียกลิปติสีนะคะ อุ้ยอุ้ย จริงแล้วป้าเนยเก็บไปหลายรอบแล้วนะคะนี่ เก็บไปหลายรอบแล้ว ก็เหลือ ห่างๆไว้ให้เขาโต หัวไหนที่ยังไม่ค่อยโต แต่ตอนนี้มันโตเต็มที่แล้วค่ะ โตเต็มที่แล้ว โตจนจะเกินแกงแล้วเนี่ย ถ้าเขาแก่ไปหัวเขาก็จะมีเซนๆนะคะ แล้วก็ ฉุนมากก็จะไม่อร่อย ฉะนั้นเราก็จะมาเก็บเขาออกให้หมดเลย เดี๋ยว ตรงไหนที่หนามากๆก็ไม่มีหัวนะคะเนี่ย ปลูกง่ายค่ะ แรดิชปลูกง่ายมาก แต่ว่าที่ฟินแลนด์ก็ พอร้อนมาดูแมลงกัด แมลงลง ใบพรุนหมดเลย แต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้กินใบของเขานะคะ เรากินหัวของเขา เนี่ยถ้าถี่มากก็จะหัวไม่โตค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องกะระยะเนาะ นี่ก็เก็บแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บใหม่อีก สามทุ่มครึ่งแล้วนะคะ อะไรอยู่สวนสามทุ่มครึ่งแล้วมาตั้งแต่สองทุ่มมาชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ เพื่อนบ้านก็ยังอยู่หลายเจ้าอยู่นะ อะไรก็ทำค้างถั่ว แล้วก็เก็บหญ้าค่ะพรวนดิน ถั่วลันเตา ทำค้างถั่ว ให้ดู ก็เอาพริกกับมะเขือเทศมาลงด้วย คุณสาก็นั่งดูกีฬาฟุตบอล คะน้าก็โดนแมลงลงค่ะ พรุ่งนี้ต้องเก็บออกให้หมดแล้วเนี่ย ไปล้างที่บ้านดีกว่าเนาะ ล้างที่บ้านให้แม่ตั้งใจบ่นทำไมแม่เอาดินเข้าบ้านเนี่ย ได้ถุงใหญ่เลยค่ะ อันนี้พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บค่ะ พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บออกให้หมดนี่เลย โอเคค่ะ เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาดอกไม้สวยๆ มาฝาก แล้วก็พามาเก็บแรดิช มาดูแปลงผักกัน ช่วงนี้ก็ไปทำงานแล้วก็มาสวน ไปทำงานแล้วก็มาสวน <laughs> ไม่ค่อยได้ไปไหนค่ะ อากาศดีก็มาเล่นที่สวนนี่แหละ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ดู ตะวันกำลังจะตกดินอยู่เลย โอเคค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ